สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง ลิตเติ้ล family คือเก่าเด้อจ้า วันนี้สิพามาชวนกินหยังมาเบิ่งกันเลยจ้า มื้อนี้เฮ็ดเมี่ยงปลาเด้อจ้า เมี่ยงปลาทอด เห็นไหมจ้า แล้วก็มีปลาอบด้วย เมนูเพื่อสุขภาพด้วยว่าจ้ามื้อนี้ แล้วก็น้ำจิ้มจ้าน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่ว เฮ็ดเองจ้า แล้วก็มีผัก ผักกาดแก้วแล้วก็ผักเอ่อ แล้วก็ผัก กะหล่ำหรือผักกาดเนี่ยจ้ะ แล้วก็มี สะระแหน่จ้ะ แล้วก็ ผักชีด้วยจ้ะ มาเริ่มกินกันเลยจ้ะมีขนมจีนพร้อม มาเริ่มกินเลยจ้ะเห็นไหมจ้าเห็นเห็นนี่หรอกเนาะเห็นปลาอยู่หรอกเนาะ มาเลยจ้ามากินกันเลยจ้ามาเด้อพี่น้อง มากินน้ำกัน มาแสบๆน้ำกัน ลูกสาวอาบน้ำไม่ด้วยจ้านางก็เลยลงมา เดี๋ยวนางลงมา นางก็มานั่งข้างๆแม่ น้ำจิ้มนี่เฮ็ดบ่เผ็ดด้วยจ้าน้ำจิ้มใส่พริก หาหน่วย อืม อืม แซ่บเลย ไปไหนเข้าไปน้ำ ให้มันยองจากขวางนะ แซ่บเลย เอากินมุมมามหรือกินบ่สุภาพก็ขออภัยด้วยจ้ะ กินเมี่ยงมาต้องกินคำใหญ่ๆค่อยได้ ฟิล ในรสชาติ ตามด้วยผักชีจ้ะ เยอะๆเลยจ้ะ อืม เต็มปากเต็มคำ เต็มมือเต็มมือเลย เห็นชัดที่ดอกน้าจานเนาะ อืมน่าใคร ก็มากินกันต่อเลยจ้ะ มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง อาหารลดหุ่นนั่นเองจ้ะ ฝรั่งกินบ่ฝรั่งมาชิมคำหนึ่งเร็ว พี่อ้วน พี่อ้วน please ให้ฝรั่งกินคำหนึ่งจ้ะ นางสิมา อ่ะ แต่บอกฝรั่ง What you think is nice?
Very nice, yeah.
Thank you.
แซ่บหลาย
แซ่บหลายๆเด้อ
แซ่บหลายๆเด้อ
Thank you. ฝรั่งยากเลยจ้ะฝรั่ง ไม่มีเวลามานั่งนำฝรั่งยาก ไม่เป็นไร เรากินคนเดียวก็ได้ คนเดียวก็อร่อย ต้องมีคนมาแย่งดิ ใส่กระปุ่นนิดหนึ่ง อืม แบบอื่น แบบไม่บอกใครเลย กินเมนูนี่กินผักหลายๆจ้ะ กินต่อนะจ๊ะ อืม ขอบอกเลยว่า แบบคือ มันมากินมาผักไปเบิดหรอ คำนี้เพื่อคุณท่านผู้ชมเลยนะคะ อยากบอกว่า แซ่บอีหลี อาจจะเสียงดังโป๊งๆเป้งๆเลยนะจ๊ะเพราะว่า คุณสามี รับประกอบโต๊ะอยู่ข้างนอกเลยจ้ะ เพิ่นยากมานี่เพิ่นไม่ได้มาเข่ากองนำ อืม ยังมากินต่อกันเลยจ้ะ ลูกสาวมาแล้วเพิ่นเพิ่งอาบน้ำแล้ว เดินมากินน้ำกัน ยับเข้ามาอีกจังไหมเนี่ย เอากินมาเห็น เอาให้นางจะคำก่อน เอาปลาทอดที่ปลาหนึ่ง ปลาทอด ปลาหนึ่ง ปลาอบ กิน อ่ะ แซ่บขนาดเลยนี่ แซ่บปะ บอกท่านผู้ชมได้ว่าแซ่บปะแซ่บ แซ่บไปหรือเปล่า อืม ให้บอกซีน้อง ขออภัยด้วยจ้ะ ก่อนท่านผู้ชมนำก่อนพ่อแม่พี่น้องนำ กินได้แบบบ่เบื่อจ้ะกินได้บ่อิ่มเป็น กินผักก็กินปลา มันบ่หนักท้องแล้วครับมันย่อยง่ายพอ กินน้ำไหนก็แซ่บน้ำนั่น นานๆจะได้กินปลาทีนะจ๊ะเพราะ ต้องออกจากเมืองไปซื้อไกล แล้วโควิดมันระบาดแบบนี้ก็ไปซื้อก็ได้เลยจ้ะเพราะ เขาว่าให้ออกจากเมือง แต่ปลาเนี่ยมันอยู่ในช่องฟิต มาหลายอาทิตย์แล้ว ก็เลยต้องเอามากินมื้อนี้
ปวดหัว
เพราะ
ฝุ่นเข้าจมูก ปวดหลัง
Umzug rein.
ปลาสองตัวกับเบิดไปแล้วนะคะ ย่างละครึ่ง ก็จะกินไปเรื่อยๆกิน ไปจนอิ่มแล้วจ้ะเดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันไหม ฝากทุกคน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ